อีหยัง
หมานปลาช่อนแล้ว
ผู้หนึ่งใส่ผู้หนึ่งยามน้ำก้นบ่นี่เบ้ย
ใส่ให้แล้วเด้อเพชรตัวนั้นน่ะ
ยามกับเติมเบ็ด
เรียบร้อยแล้วแมันบ่
เออใส่ให้แล้ว
โอเคโอเคโอ้หมานอยู่เด้อ พานใหญ่หมานขนาดเด้อเบิ่งเสียบลงเลยแม่น
อันนั้นมันติงปะน่ะมีปะ
เห็นโตเลย
นั่นน่ะเบ็ดอันนั้นน่ะ
ถึงยินเสียงบึ้มลงเมื่อกี้นี่ ถือบ่ เอาอีกแล้วบ่
ไปบัง
เอาอีกแล้วบ่
ไปเบิ่ง
ว่าไป
ไปเบิ่ง
ว่าไป
แม่นรุดแล้วบ่
อุ้ยกินอีหลีกินอีหลี โอ้ แน่นอนอีหลี
ใส่ปลาไหม
ยังบ่ได้ไปใส่อยู่ใส่เบ็ดบ่ได้แล้วอยู่ปลากินเรียบร้อยเด้อโอ้ฝีมืออีหลีว่าของพานใหญ่นี่
ยังใส่ยังไม่ทันหายเหม็นเลย
เอ อ เอาจัดสรรจัดสรร สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผมครัวปลาแดกคืนนี้กับพาพี่น้องว่าใส่เบ็ดนอนนากินข้าวทุ่งอีกเก้าแล้วครับพี่น้อง
อุ้ย ไปกันเถอะไอ้กุ้งเขาไปแล้วนะน่า
ฮะ ไปแล้วบ่ไปแล้วก็ไป
ไปแล้วเร็ว เดี๋ยวที่ประท่านเพิ่น
<laughs> คืนนี้บ่ได้ใส่เองครับพี่น้องให้พานใหญ่เพิ่นใส่ให้
ยืมมือหมาน
<laughs> เจ้าของใส่แล้วบ่หมานตัวก็เลยให้เพิ่นใส่ให้ ไปลุ้นเบ็ดนำกันดีกว่าครับพี่น้อง จังได
นี่
มาแล้วบ่
เออแต้มแรกมาแล้วนี่
โว้ ย บ่ได้ไปไสอยู่มาแล้วครับพี่น้องโอ้พานใหญ่บัดนี้
พอไข่อยู่เลยเนาะ
พอดีพอดีงามๆซ้ำนี่ <laughs> พานใหญ่มันบ่ผิดหวังอีหลีดอกโอ้ได้เงี่ยหวกมาใส่ครับพี่น้องนี่ใกล้สิเบิดแล้วล่ะเงี่ยหวกใกล้สิเบิดยามมันแล้วล่ะนี่รอบสุดท้ายเลยให้ยามก่อนเลยเด้อ
เออไปไปไป
<laughs> คืนนี้ กะว่าสิ พายามเบ็ดอย่างเดียวแล้วครับพี่น้องให้พานใหญ่เพิ่นเสียบเงี่ยให้ ผู้เพิ่นหมานน่ะ ใส่เบ็ดกันอยู่ 4-5 คนครับพี่น้องว่ามันสิเบ็ดร้อยหลังกว่าพุ่นละรวมกันเนาะ ตอนนี้เวลาน่าสิประมาณ6 โมงกว่าๆแล้วครับพี่น้อง ยามกันไว้แหน่หน่อยเพราะว่าปลามันกิน แต่หัวค่ำนี่ <laughs> อันนี้ได้ตั้งแต่หัวเว้นพุ่นเนาะได้ตั้งแต่ตอนใส่พุ่น นี่มาอีกแล้วมาอีกแล้ว นี่มาอีกแล้วครับพี่น้องนี่โอ้ เบิ่งใส่ปลาพะเนี่ยนี่ นี่ละปลาทงช่วงนี้ก็ตัวประมาณนี้แล้วเจ้าของจัดการเนี่ย นี่ เติมกันไป
ใส่ถุงกัน
เอ้าหลุดพอดีโอ้ ปลามันตัวบ่ใหญ่ก็เลยหลุดง่ายเสียบใหญ่เนี่ย ไป ย่างไปครับพี่น้องขึ้น ผมเห็นหลังนี่น่วมน่วม โอนแมนหรอบ่นั่น <laughs> มาแล้ว โอ้ ตัวซ้ำๆกันเบิดเลยเหรอครับพี่น้องปลา จัดการเลยนะ มาเรื่อยๆอยู่ ไปเรื่อยๆครับพี่น้อง นี่อยู่เด้ จังไดกุก
ร้อน
มีหยังวะร่อนดีขนาดที่
แม่น
โอ้ขนาดเงี้ยหวก
ใช้ปลาหน่อย ปลาหน่อยตัวสวบเนาะยังหล่อนเนาะ
สอบได้สอบดีเมื่อกี้นี่แสดงว่า เพิ่งใส่เงี้ยไปตัวสันว่างสัน
แม่น
เว้ยติดน้ำก้นเลย
อยู่ในตัวใหญ่อยู่บ่
<laughs> บัว
ฮะ
ตัวซ้ำๆเก่าละ
บ่ นี่ตลอดเลย
หล่อนเป็นหล่อนดิ แต่เก่าเงี้ยหวกบ่ค่อยหล่อนนี่
โอ้นั่นน่ะเห็นบ่ปลาดุก
ใส่
ยังบ่กินน่ะ นี่มันนอนอยู่ใต้เบ็ดน่ะเห็นบ่
โอ้ ปลาดุกนอนถ่า <laughs> นอนถ่ากินว่ามันสูงโพดบ่นั่น
มันสูงโคตรนะ
ปลาดุกนอนถ่ากินอยู่ข้างล่างครับพี่น้องถ้าเอาสมวกมานำอีก
นั่นน่ะ
โอ้กินเลยกินเลยกินเลย
เดี๋ยว
กินเลยป่ะ
เนี่ย
เอาลงรอมันเอาลงรอมัน กินป่ะ เมื่อกี้นี่มันขึ้นมากินเลยเหรอครับพี่น้อง สงสัยเบาดังโพด มาบ่
ไปแล้ว
มันไปหรือบ่
มาง่าย
กำลัง เดี๋ยวเงียบสักพักก่อนครับพี่น้องป้อนสิปากมันหลด ยกขึ้นป้อนสิปากมัน รอลุ้นมึงด้วยครับพี่น้องว่าสิสำเร็จบ่ ดึงสายอู้ยอย่าฟ้าว <laughs> เจ้าต้องปล่อยสายก่อนปล่อยสายให้มันกลืนก่อน
แม่นบ่
ถ้ามันคาบแล้วนั่น ยังอยู่อยู่บ่
นี่พี่เลือกไปพี่
โอ้ไปแล้ว โอ้ยใจห้อนโพดเมื่อกี้นี่ พูดที่ไปนี่ละ
ว่าอยู่ในสดเด็ดอยู่
เอ้ยพานเพิ่น พานมันใจหอดดึงขึ้นเร็วโพด
เอาไว้ไหนมากวะ
ไป อากาศร้อนเอาขนาดเด้อครับพี่น้องขึ้นนี่เป็นแต่ฝนตกอยู่เนาะ <laughs> เป็นแต่เด
น่าจะตก
เป็นแต่ได้นอนตากฝนอยู่ ต่างมากินข้าวทุ่งอีกคือเก่าแล้วครับพี่น้องหมานบ่หมานกะยามันถอขึ้นนี่
ขอแต่ว่าได้กิน
เพราะว่าเจ้าของบ่ได้เสียบเองครับพี่น้องให้พรานใหญ่มาเสียบให้ เอาลังไปถ่าย คือเห็นนวมๆบัดนึงเมื่อกี้นี่ โอ้ย ถือแบบบ่ฮู้โตเลยครับพี่น้องโอ้
เอ้ยอ้าวมองเป็นปลาดุกเมื่อกี้นี้
ตัว ไอช่อนตัวนี้สีคล้ายๆเด้อนี่พุ่นนะ เฮ้ย
โตสุดแล้วในย่านนี้
เบิ่งปลาเลยครับพี่น้องเนาะใครอยู่เด้อเอาปักเห็นน้ำเนี่ย ไปเรื่อยๆครับพี่น้องไปเรื่อยๆ ผมได้ยินเสียงปลาสวบอยู่ แถว ข้างหน้านี่แหละบ่รู้ว่ามีเบ็ดบ่เด้อ นี่ อุ้ย หลังนี่มีห้อยมุนๆ แต่ว่าเห็นหลุดไปแล้ว ปลามันตัวบ่ใหญ่ครับพี่น้องมันก็สิ หลุดดีแน่จักหน่อยนะ หลังนี่ลากเข้าไปในอีกแล้วครับพี่น้อง ถ้าบ่นวมๆจังซี่ผมว่าน่าจะบ่มีตัวอุ้ยมีตัวมีอยู่ โอ้ย ปลาดุก
เอ้ยอันนี้ปลาดุกของแท้ <laughs> พ่อปลาดุกแม่
เห็นลากบ่ติงว่ามันสิบ่มีตัวมีอยู่เด้อ ปลาดุกนาครับพี่น้อง ปลาดุกนาไซป่น <laughs> โอ้เหี้ยไหลไข่ย่อยอีหลีว่าคืนนี่เบิ่ง โอ
เอา
้ ในบ้านผมเหงื่อแตกเหงื่อแตนนะจัดการเลยเด้อ อุ้ยมีนวมครับพี่น้องมีนวม เมื่อกี้นี่นวมไหม โอ้มันยังไม่ได้กินอยู่ครับพี่น้องโอ้ยมา ออกมาเวทอีหลีล่ะ เมื่อกี้นวมผมว่ามันถึกแล้ว ผัดปลายังไม่ได้กินอยู่ ยังนี่ โอ้ย ได้ยินเสียงปลาดิ้น ทางไหนล่ะ เบิ่งปลานะครับพี่น้อง ปลาอยู่ให้นะ เดี๋ยวแม่บ้านผมเพิ่นมาจัดการดอก ผมกำลัง เห็นหม่องมันดิ้นแล้วครับพี่น้อง นี่ ผมว่ามันปลาถือเบ็ดแล้วนะ โอ้ปลาอีหลีปลาอีหลี งูกำลังสิกินโอ้ย มายามซ่าคนนี้นี่มัน เสร็จงูแท้ครับพี่น้องโอ้ย เงือดไหล แห้งตัวว่าใหญ่ปลากระไดยังสิมาหยาดกันอยู่เว้ย เดี๋ยว ขอปลดปลากันครับพี่น้อง สองตัวแล้ว สองตัวเบิ้งตัวปลาเลยครับพี่น้องพี่เทศอ่อนครับ หลังผุนน่วมน่วมน่วมอีกแล้วครับพี่น้อง นี่มาอีกแล้วมาอีกแล้วนี่นี่น่วมน่วมน่วม ปลาตัวใหญ่ ตัวใหญ่นี่ตัวใหญ่แต่ว่าก็พอได้ม่วน
พอได้เติมหมูกัน
พอได้ม่วนพอได้ม่วน จัดสรร
ได้
ได้ยินเสียงปลาโอ้ยได้ยินเสียงปลา อยู่ ทางพี่อีก แม่นบ่หูฝาดบ่ มีเบ็ดบ่ทางนี้ มีอยู่มีอยู่มีเบ็ดอยู่ แต่แห่งบ่มีปลา แม่นบ่นั่นแม่นอีหลีแม่นอีหลีครับพี่น้อง นวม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  เสียงปลาอีหลีเมื่อกี้นี่ โอ้ยนั่นนั่นนั่นโอ้ย ปลาอีหลีปลาอีหลี นะเด้อ นะ ว่ามันหูบ่ฝาดละ
ได้อะไรมา
ปลาอีกแล้วเหรอ แผนกปลดแผนกปลด ไปเรื่อยๆครับพี่น้องไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ใส่ละ ปักลงเมื่อกี้นี่ได้ยิน เสียงปลาสวบอยู่ ฟังนี่แหละครับพี่น้อง ว่ามันจิต แมนอยู่เด้ แมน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 เสียงปลาแล้วครับพี่น้องเบิ่งตัวปลา เบิ่งตัวปลา
ปลาช่อน
ไอช่อน ใส่เก่า ใส่เก่าอีกคือเก่าเบิ่งตัวปลา พอได้ม่วนอยู่เนาะ ไป เรื่อยๆครับพี่น้องไปเรื่อยๆ <laughs> จมอย่างน้อพานนนผม
ตัวปลาไม่ถือ
นี่เดนี่ขั้นหลังนี่เดนี่คือโกงของน้องลงสั้น ตรงไหน
นี่อะไรอีกบุถือบุ
<laughs> มีปลาบ่
โอ้ยบุงเนี่ย
ยัง
เห็นแล้ว
เห็นโตบ่
นั่น นี่
โอ้โหเห็นแล้วเห็นแล้ว
ตัวบักไงบักไส้
ก็ซ้ำนี่ละได้มากกับพี่โตซ้ำนี่ละ
ให้มันหลุดอีกซะ
<laughs> ปลา บ่ได้ใหญ่
โอ
พอได้มวนพอได้มวนนี่
้ โห เดียใจเลยเนาะตัวบักไง
คือเก่าคือเก่าเอา
ตัวบักไงบักไส้
เสร็จแล้วโอ้ มุมหมานตัวนี่พานนนนี่
บ่หมานบ่หมาน ตัวบักไงบักไส้
โอ้มีอยู่ 2-3 ตัวครับพี่น้อง ไป เบ็ดไก่สิเบิดเลยวะครับพี่น้อง ผมเห็น เบ็ดหลังนี่ตีงยุบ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  มานาน แม่นดีๆครับพี่น้อง
ช่อนใหญ่ที่สุดอีกแล้ว
ใส่ปิงอีกคือเก่าละอย่าว่าปิงแต่ใส่ปน จัดสรร เบิดแล้วครับพี่น้องเบ็ด โอ้พี่เด้อปลามีแต่
หนึ่ง <laughs>
ใส่
รวมกันหนึ่งตัวทวน
พี่ครับพี่น้อง ใส่ปลาก็ได้
ไซมินิเนอร์เซอรี่
ใส่ปน ปลาใส่ปนใครอยู่ใครอยู่ขึ้นนี่ ใครหย่อนพันใหญ่เพิ่นใส่ให้ละ ไปครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งผลงานพ่อใหญ่กับพันนุ่นกันว่าหมานบ่ ไม่ได้แล้วไง
นี่แล้ว
ได้ละ
เอ้
โอ
สองถุงพุ่น้ พุ่น
ใหญ่แล้วหมานเด้อครับพี่น้องแม่พี่ มีแต่ อันนี้ถุงนี้ตัวใหญ่ ถุงนี้ตัวใหญ่ถุงนี้ตัวน้อยเว้ยแดงคักแม่ใส่ละของป้านผมเนี่ย
นี
ป้านนน่ผมโอ้ยซ้ำเห็นกันหมดตัวนี้
สี่ตัว
โอ้มีตัวใหญ่เพิ่มเอามาเทร่วมกันเบิ่งกันนะ
เทกินรถ มันก็เสียกินนั่นแหล้ว
ไหนของไอ้กุ๊ก
นี่บอกของพานใหญ่ผมโอ้เอาเทของพานใหญ่ก่อนนี่
เทเลยปะ
โอ
น่ะ
้
เทหมดแล้ว
ยัง
ยยังไม่ได้เบิดยังไม่ได้เบิด
หมดแล้ว
อ่ะ
อันน่ะโว้
มาแล้ว
เอานี่เทถุงนี้นะ
ได้ฮอด
เทถุงนี้นะ
อีกระปู
เอา เทร่วมกันเบิ้ง รอบเพิ่นพามาแก่มือ
เทมา
ตัวนี้เด้เอา
เทรถ
เทลงร่วมกันเบิดก่อน
ร่วมกันเฮ็ดค่อยแยกออกเฮ็ดกิน
ถึงแบ่งออกเบิ้ง
แต่ปลาดุกตัวนึงเหรอ
ถือว่า <laughs> แก้มือสำเร็จเด้อรอบนี้เบิ้งแล้วนี่
แข็ง ใช่ละใช่ละ ร่วมกันนะเด่น
ใครอยู่เด้ใครอยู่เด้
ถุงขาดไปขังไว้ผู้นี้ไปเบิ่งปลาเต้นอยู่ทั้งโคกคุณ
พอได้บ่ล่ะ
ผู้ใดสิบอกว่าบ่ผู้ใดสิรู้ว่าถุงขาดเนาะ
ปล่อยปลาทิ่มพร้อมบ่ <laughs>
บ่บอกบ่รู้ได้ว่าถุงขาดก็บอกไปแช่น้ำไปแช่รถ
เขาก็บ่รู้คือกันแล้วบ่ได้เบิ่งจักเที่ย
ห่วย
งวดได้บ่ได้ปล่อยบ่คักเนาะพ่อใหญ่
งวด
แม่
เนาะ
งวดได้บ่สิปล่อยทิ่มซ้ำ
ทำบุญแน่ทำบาปแน่ล่ะมันใครดีๆ
<laughs>
มันสิไปทำแต่บาปทำบุญแน่ทำบาปแน่ล่ะ
ผีเด้อครับพี่น้องเอ้า
โอ้นั่นโดดออกจ้อย
ผีเด้อรอบนี้ว้าว
ได้ห้าตัวโดดออกอีกแล้ว
ย กคู่เบิ่งนี่ผมว่าสิ เป็น โอ้ย
โอ้ย
เอาเนี่ย
เอา
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อ้าวปล่อยอีกแล้ว
โอ้ เอาเนี่ย
ห่วย
ปล่อย
เราปล่อยจะเป็น
พากันปล่อยเด้อป่า
มันยังหายากเลยนี่
พี่ครับพี่น้อง มีปลาดุกพร้อมเด้อพี่
ระวังเด้อบ่ได้หักเงียงเด้อ
ปลาดุกปัก
ใครอยู่
ให้ง่ายเลย
ยกถังเบิ่งนี่ผมว่าสิ 2-3 โลพุ่นล่ะครับพี่น้อ
เนี่ย
ง พี่แต่โตนพ่อใหญ่ถ้าโตใหญ่นี่เลยบ่อยากปลาเลย
เฮ้ย ตัวใหญ่บ่อยากขาดเต็มคูไอ้เนี่ยแล้ว ไปข้างหาง
เอาสิเสียยังกินนี่
แล้ว
จัก
แกงอ่อมอีกเป็นยังไง
แม่น
เออ
แกงอ้อมแกงอ้อม
แกงอ่อมสดน้ำเนาะ
เดี๋ยวสิคั่วให้
เฮ็ดที่ต้มส้มซดน้ำก็ได้
เอาจัดไป
บ่ต้มดอกบ่ต้มดอก บ่แซ่บ
แกงอ่อมหลายจังแซ่บเอา
แกงอ้อมดอกแซ่บจำขึ้นมาปุ๊บรส
จัดไปจัดไป เดี๋ยวถ่ายกินข้าวแลงน้ำกันก่อนนะครับพี่น้อง ไปจัดเลย แม่นได้บักอือมาได้ทางใดนี่
FC จากตลาดให้มา
โอ้ยคือดีแต่ว่าพอดีเลยใส่แกงอ่อมปลา ผีเด้อครับพี่น้องปลา โคโลคิเลอยู่วัดนี่เอาแกงอ่อมปลา แกงอ่อมปลา โคโลคิเลนี่ละนี่ จวดลงไปปื้ย บ่เทจวดลงรวดเจ้าของ
มันมีน้ำอยู่
บ่เอาเฮ็ดรวดสินะ เดี๋ยวสิว่าจำกับอีก เด้อคักแน่นะครับพี่น้องเบิ่งเครื่องเพิ่นโลดเพิ่นคั่วเครื่องอย่างดีเด้อคั่วตะไคร้คั่วไอ้หัวหอม ใส่อย่างดีแล้วก็สิเอาผักรวบลงเทื่อเดียวบาดนี้ มีหยังแหน่ล่ะผักนั่น
ต้อง เอาฟักทองลงก่อน
ฟักทองโห้ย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 ลงโห้ยลง โห้ยลงให้ทั่ว เด้อ ลูกโดด
ลูกโด
เต้าลง
ด
ผักใส่ลงไปเทียเดียว สูตรแม่บ้านผมนะครับพี่น้อง เดี๋ยวมันก็ยุบลงเองนั่นละเอาอีกลงอีกตอนนึงเนี่ยลงให้เบิดผักนั่น <laughs> นี่เต็มหม้ออันยัดอีกคือเก่าครับพี่น้องนี่
ปิดฝาได้ปะล่ะ
มือนี่แหละ แนวเสียบเอา ปิดฝาเลยปิดฝาเลย เดี๋ยวมันก็ยุบนี่ มาถ่าบาดนี้ครับพี่น้องถ่าปลาสุก
เอามาเลยลุงนุ่น
ว่ามันได้ที่คักแล้วครับพี่น้อง ว่ามันสิ
เนี่ยเขาจะฟังคือพวกกินไม่กินเขาพูดยังเอามาเขาบ่นไหมมาให้กินเขาพูดยังเลย
เปื่อยพี่ละนี่ เอานี่ จวกลงนี่เลยดิ
จกเลยจกเลย
จวกขวดลงเห็นไหม จวกเป็นนั่นละ เปื่อยคักเปื่อยแน่เลยบัดนี้ ปู้ รอบใดรอบนั้นน้ำเพิ่น แป้งไหม แป้งอยู่บ่ใส่ถ้วยนี่ได้ป่ะ
นี่
ตัวเดียว
มาแบ่งกันจังสี่เลยเอา
งั้นหรือจะแบ่งอ่ะถ้าจะแบ่ง
ตักเอาใส่
จัดสรร
เอานี่เขาจะวางกินเนี่ย
เบิ่งครับพี่น้อง
กวนกูนายนน
ป่าเพิ่น แห้งศูนย์หิวเข่าอยู่นี่ติ โมโหหิวได้นี่ เอา
เอานี่เขาจะวาง
เป็นไงไง คักบ่
แซ่บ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 
เอาเลยกุ๊ก
เอา
ซิมเพิ่นเบิ่งกันนะนั่น
มันก็น่ามัน
แกงอ่อมสูตรพิเศษด้วยนั่น
รสชาติคือเดิมอยู่บ่
สูตรพิเศษน้ำเต็มถ้วย
กิน
ห่อนเด้อ <laughs> เป็นไง คักคือเก่า
คือเก่าคือเก่า
สุดยอด มาเด้อมาเด้อมาเด้อครับพี่น้องบาทนี่แซ่บๆน้ำกันเด้อบาทนี่
เอาตัด
แกงอ่อม แกงอ่อมปลาคอหน่อย สุดคักเลยคอสดน้ำมึงเนี่ยยังบ่ได้ซิมเลยนี่แซ่บบ่ โอ้ รสชาติเข้มข้นสุดยอดมามามาครับพี่น้องลุยเลยลุยเลย
กว่าวันนั้น มันมีแซ่บกว่า
มันนี่แซ่บกวนบ่
แซ่บกว่าวันนั้น
สุดยอดดี ตำกลัว โอ้ห่อนคักห่อนเนี่ยมันฝนติดนำว่าหมดแรง มันสิได้นอนตากฝนบ่เนาะบัดนี้ ตากฝนก็ใครอยู่ดอกหมานอยู่เนาะมื้อนี้ <laughs> มันจะไปลองเบิดคืนอยู่
ไปบอกว่าไงยิง
ไปกบบ่
ได้อยู่บ่
เอาก็เลาะแล้วเนาะฝนตกสิพาพ่อไงเตะกบหมดเลยเนาะ
ร้อน
บ่ต้องนอนเลยคืนนี้
เตะกบตัวไปเลยครับฝนลง
คักแล้ว
หามาปลุกผมเด้อ
ว่าปลูกได้ดิ
ถ้าผมนอนแล้ว
บักบวบเดี๋ยวพ่อแม่บักบวบ
ใส่ลูกโดดให้อยู่เลย
ลูกโดดกันเอ้านุ่นผู้มักลูกโดด ผู้เพิ่นมักนะเอ้าแจกลูกโดดผู้ละอัน
ลองมากันนะ
ลองกันนะ
ไปน้ำกัน
แจกเห็นยังลูกโดดเขามีแต่แจกตอน
ยะ
เอานี่
ปลา
แจกลูกโดด โอ้เบิ่งครับพี่น้องไอ้ บักอื้อผม แม่บ้านผมเพิ่นเอาลงพร้อมกันเละเบิด
บิ๊กออนเสียบเลยนะเบิ้ง ยาน้ำกัน
เละเบิดบ่ได้กินจ้อยเอาหัวพี่ มา พี่แนวแซ่บๆอยู่ถ้วยพี่เด้อ
โค้งหน้าโค้งหลังโค้งหน้าโค้งหลังไหม โมไปหนาไหม บ่ลงเชิญเลย ไปทางหนึ่งโค้ง ไปทางหนึ่งโค้งเรื่องไหม
กินข้าวทงกินยามในก็แซ่บคือเก่าเบิ่งโลดครับพี่น้องโอ้ยังแต่น้ำอ้อยต่อยเอ้า หมู่เพิ่นถอยเบิดแล้วยังแต่แม่บ้านผมคือเก่าล่ะ
ยังไม่อิ่ม
<laughs> เอาคัก อวบขึ้นอวบขึ้นคู่มือ
คนกินข้าวแซ่บเนาะ
กินข้าวแล้วผมก็ไปบ้านกับว่าสิเข้าเต้นเลยนะครับพี่น้อง พ่อใหญ่กับทีมงานคือสิไปรออีกอยู่ดอกคิดว่า <laughs> เป็นรออีกเบิดคืนของพานนุ่นผุดเข้าเต้นเรียบร้อยแล้ว <laughs> ไปครับพี่น้องมื้อเช้าพุ่นล่ะจังตามรุ่นน้ำกันอีกเที่ยนึงไป ตอนนี้เวลา6 โมงเช้าครับพี่น้อง สรุปเมื่อคืนนี่ ฝนบ่ตกจ่อย ฮ้อนคือซื่อๆ ไปกู้เบิ่งเบ็ด กันดีกว่าครับพี่น้องว่ารอบเช้าสิหมานคือรอบเมื่อคืนบ่ หลังแรกครับเป็นแปลกๆรถอุ้ย หลังแรกก็มาโลดครับพี่น้องแปลกๆแปลกๆนี่
<laughs> ปลาช่อน
แปลกๆตัวเก่าใส่เก่าเลยนี่ ใส่หยังก็ใส่จุ่มจิ้ม <laughs> มีแต่ใส่นี่แหละครับพี่น้อง ปลาเข่าปลาบ่ได้ใหญ่ เอ้า ถึกปลาตัวนี้โอ้ยบ่ตีงบ่หยังเลย
มัดได้เหรอ
ยังเด้ยังบ่ได้มาอยู่เด้น่ะ เอ้า โอ้เกือบขาด
อ้าว เชือกไปแล้วอ่ะ
เชือกเกือบขาดโอ้เพิ่นดิ้นอยู่เบิดคืนเด้นั่น ยังมาเรื่อยๆอยู่ครับพี่น้องเช้านี่ว่ามันสิบ่เห็นตัวยังเห็นอยู่เด้อ แต่ว่าเลี้ยวไปนี่ <laughs> เบ็ดยังซือลือซือลืออยู่แต่ว่ายกขึ้นให้มีปลาเสย หลังนี่ก็สาย ตีนครับพี่น้องนั่นๆๆๆโอ้ย เบิ่งคือจังบ่มีปลาโอ้ย เบิ่งคือจังบ่มีปลาแต่มีปลาเด้อ ย้อนตัวมันใหญ่หลาย จัดการเลยเนี่ย แม่บ้านแผนกปลดปลาแล้วครับพี่น้อง ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆใส่นี่ล่ะกำลังขี้ดื้อ กินเบ็ดดี รอบเช้าก็ ยังเห็น ปลาอยู่เด้อ เฮ้า หลังนี่ก็มีตัวครับพี่น้องนี่ มีตัวตัวแห่ง บ่ดิ้นบ่ยัง ดิ้นยังไงดิ้นอยู่เบิดคืนแล้วไปแผนกปลดปลา เอ้า แผนกปลด จัดสรรเลย เบิ่งใส่ปลารถครับพี่น้องแม่นี่ <laughs> เอาขายอยู่เด้นี่ ซ้ำหมักกล้วยน้อยอยู่ ยังถึกปลาบ่อ้าว แน่นอนใส่ดิ
ใส่ปน
กำลังขี้ดื้อ
ผู้บ่าวสำหน่อยเพิ่น ใส่ผู้บ่าว
เพิ่งตัวแรกบ่
แมน
เบ้อ
ถึงตัวแรกถึงตัวแรก
ไปออกก่อนได้สินะ
ไปไป
หุ้ย หลังนี่กระถือครับพี่น้อง โอ้ เห็นตัวปลาแล้วจนบ่กล้าถอดย่านหลุด <laughs> ตัวปลาเอา
กินแห้งด้วย
คักแน่อยู่ ยังมาเรื่อยๆอยู่เด้อรอบเช้าแต่ว่ามาแห่งมาแบบโตโคโลเคเลเลย ไป ซื้อเรือ เหลือเบ็ดอีกบ่กี่หลังแล้วครับพี่น้อง น่าสิ 4-5 หลังนี่ล่ะ โอ้หลังนี่มีตูเด้อครับพี่น้องแต่ว่าแห่ง มับเรียบร้อย <laughs> ใส่เกาเวอขาวโพลน เดี๋ยวให้แม่บ้านผมเพิ่นมาจัดการดอกจัดการได้เลยขวาง ยังเห็นโตอยู่เห็นว่าก็ได้ โอ้ย เหลืออีก หลังสุดท้ายแล้วครับพี่น้อง หลังนี่ก็มีโตครับพี่น้องแต่ว่าเห็น มับเรียบร้อยนี่ นี่
อ้าว
อีกตัวหนึ่ง
คือมีแต่ตัวแข็งกือลือ
มับเลยคือกัน เอาออกได้บ่ล่ะกินเลิกบ่ กินเลิกก็เอาไปเบิดนี่ละเอาใส่เข้าไปเบิดโตเลย
ลึกอยู่
สรุปเลยจักตัว รอบเช้าเห็นจักตัว
3 4 5 6 7ตัว
โอ้รอบเช้าเห็น7ตัวเด้อครับพี่น้อง
ถ้าตัวเป็นโลนี่ได้7 โลเลย ครึ่งถุงพนา
<laughs> ถ้าปลาตัวใหญ่เนาะจะเป็นเครื่องถุงหมดละ เอ้า ตัวน้อยก็ พอแล้วแรงแล้วง่ายกันนะครับพี่น้องไปเอา ไปเบิ่งของพ่อใหญ่กับพานใหญ่ก่อนว่าสิเป็นยังไง ไป สำหรับคลิปนี้ก็สิไว้ซ้ำนี้ก่อนละครับพี่น้องขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่เบิ่งมาจนจบคลิปด้วยครับผมไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าพุ่นละครับพี่น้อง
เป็นพุทธหัวถิ่ม
จังไดล่ะพานใหญ่ <laughs> เศร้านี่
คืออยู่
คืออยู่แม่นบ่โอ้คืออยู่ผู้เดียวโป้
ใครก็ต้องรอบหลายๆรอบ
ใครก็กลางคืนบ่ตัวเอาเทเบิ่งเนี่ย โอ้ สีป่วยรวยก็มูพุ่นนะเอาเทร่วมกันเลยเทร่วมกันเลย
อันนี้ ก็ฝีมือเพิ่น <laughs> หมานเพิ่นนี่เฮ้ยห้มานอยู่เด้
เบ ย หมานอยู่ใส่ของใหญ่น่ะบ่สองตัวน่ะบ่โอ้ รอบเช้าครับพี่น้องนี่
เอ้ยคือมีกล้ามมีกระบูนะ
สีเมียนๆอยู่เด้ออันนี้รอบกลางคืนนี่โอ้ใครอยู่ รอบเช้ากับรอบกลางคืนร่วมกันกับว่าสิ
อุ้ย
3-4 โลพุ่นละ
ถุงอันนี้คือเต็มถุงอันเนี้ยเลย
<laughs> ถือว่าบ่ผิดหวังเนาะใหญ่รอบนี้ ใครกลัวใครก็คุณรอบอยู่ฮิว